หากจะเลือกตอไผ่มาทำด้ามมีดหรือใช้ในงานประดิษฐ์ ควรเลือกตอที่แก่จัด ซึ่งไผ่แก่จะทนต่อมอดและไม่หดตัวเท่าที่ควร ถ้าจะให้ดีก็ควรเลือกเอาไผ่ที่เกิดบนที่ดอน ซึ่งจะมีเนื้อเหนียวและแกร่งกว่าปกตินั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอไผ่นี้เหมาะกับการนำไปใช้งานแล้ว วิธีง่ายๆ คือการสังเกตจากสีของเปลือกนอกที่มักจะมีสีเข้มและมีสีเหลืองปน เมื่อตัดดูด้านในก็จะพบว่าเนื้อไม้ไผ่ตอนั้นมีสีค่อนไปทางสีส้ม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ตอไผ่ที่ท่อนยาวจะนำไปทำทวนซอไม้ไผ่ ส่วนตอเล็กๆประมาณคืบนั้น พี่ช่างคัดเอาไว้สำหรับใช้ทำด้ามมีดโดยเฉพาะเลยค่ะ การทำให้ไม้ไผ่แห้งก็มีด้วยกันหลายวิธี ทั้งการต้ม การอังไฟเพื่อไล่ความชื้น ทว่าเราเลือกใช้วิธีการผึ่งแดดตามธรรมชาติ แม้จะกินเวลานานหน่อย แต่ไม้ไผ่ก็ให้สีสวยอย่างสม่ำเสมอ ส่วนวัสดุที่จะนำมาตีขึ้นรูปเป็นใบมีดในครั้งนี้ คือใบกรรไกรตัดกิ่งไม้ที่หมดคมแล้ว แต่เราก็ไม่อาจรู้เลยว่ากรรไกรนี้เป็นโลหะชนิดใด
เราต้องพักลง
ด้วยลักษณะใบกรรไกรค่อนข้างบาง
ก็ต้องถอดอันนี้ออกก่อน
คิดว่าถ้านำมาตีมีดครัวคมเดียวก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว
โอเค
พี่ช่างจึงเลือกเอาใบมีดกรรไกรชิ้นที่มีเนื้อเหล็กมากที่สุดมาทำมีดค่ะ การเผาในครั้งแรก ต้องการเผาเพื่อที่จะทดสอบเคาะเหล็กเพื่อฟังเสียงค่ะ ว่ามีการแตกร้าวหรือไม่ เหล็กมีความแข็งมากพอที่จะชุบคมได้หรือเปล่า หากเสียงเหล็กแปร่งก็มีโอกาสที่จะมีรอยร้าวหรือสนิมขุมที่ลึกจนเกินไป แต่กรรไกรเล่มนี้เนื้อเหล็กยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้การได้ค่ะ พอถอดด้ามจับแล้วพบว่า กันของมันมีรูและงอไปอีกด้าน แต่พี่ช่างจะไม่ใช้วิธีการเจียตัดค่ะ จะตีดัดด้วยไฟจากถ่านแกงธรรมดาธรรมดานี่แหละ ใบมีดนี้ค่อนข้างบาง มีข้อดีคือตีแต่งทรงง่าย เหล็กก็มีความเหนียว แต่ทว่าจะรักษาคมได้ไม่ดีเท่าเหล็กคาร์บอนสูงชนิดอื่นค่ะ บริเวณโคนคมมีส่วนเว้ามาตั้งแต่ดั้งเดิม จึงต้องตีให้ยุบลงเพื่อเป็นกันมีด การเผาและเน้นตีเฉพาะจุดจะไม่ทำให้ส่วนอื่นของมีดเกิดการบิดเบี้ยวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ส่วนอื่นๆก็ต้องมีความร้อนสะสมไว้ เพื่อไม่ให้เหล็กสะดุ้งแตกเวลาลงค้อน การใช้ถ่านแกงตีมีดก็ต้องมาลุ้นอยู่เสมอว่าถ่านจะแตกมากแค่ไหน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ แค่เอาน้ำพรมลงไปก็จะช่วยลดการปะทุและถนอมถ่านไว้ในเตาได้นานยิ่งขึ้น ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตีคมมีดค่ะ มีดครัวเล่มนี้จะทำคมเพียงแค่ด้านเดียวตามสไตล์มีดทำครัวแบบญี่ปุ่น แต่ไม่ว่าจะตีมีดคมด้านเดียวหรือคมสองด้าน การแต่งคมก็จะใช้เทคนิคที่ไม่ต่างกันมากนัก อีกทั้งกรรไกรตัดกิ่งก็มีคมด้านเดียวอยู่แล้ว จึงช่วยผ่อนแรงในการตีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ รอให้มีดเย็นตัวก็จะมาตะไบเตรียมชุบคมกัน ในส่วนของการตะไบก็ยังคงตะไบสองด้านเช่นเดิมค่ะ โดยด้านแรกจะตะไบเพื่อให้เกิดองศาคม และอีกด้านจะตะไบเพื่อให้เป็นแนวระนาบ เชื่อไหมคะว่า มีดคมเดียว ตีง่ายแต่ชุบยาก นั่นก็เพราะว่ามีดมีคมด้านเดียว ระหว่างชุบ มีดจึงมักบิดงอไปในด้านที่ไม่ได้เปิดคม เมื่อตะไบมีดเสร็จแล้วก็ต้องมาวัดแนวคมว่ามีความเรียบเสมอกันหรือไม่ หากคมไม่เสมอก็ต้องตะไบแต่งใหม่ค่ะ เพราะคมมีดจะไม่สัมผัสชิ้นงาน ทำให้เป็นอุปสรรคในการนำไปใช้งานต่อ
เป๊ะ
ในบ่อชุบนี้มีทั้งน้ำมันเครื่องผสมดีเซล และน้ำเปล่าเทรวมกัน น้ำมันจะลอยตัวอยู่ด้านบน โดยมีความหนาประมาณ 5-8 มิลลิเมตร เพื่อป้องกันใบมีดบิดงอไปในด้านที่ไม่เปิดคม จำเป็นต้องเลี้ยงไฟใบมีดให้มีอุณหภูมิเสมอกันทั้งใบก่อน ถ้าพบว่าหลังการเผามีดเกิดการบิดงอ ก็ต้องมาเคาะดัดให้ตรง แล้วจึงเผาเพื่อนำไปชุบค่ะ มาพูดถึงน้ำชุบมีดกันบ้าง การที่น้ำมันลอยตัวอยู่ด้านบน ก็มีข้อดีตรงที่จะทำให้รอยชุบไม่เบี้ยว ในขณะที่คมชุบสัมผัสกับน้ำด้านล่าง สันมีดด้านบนก็จะได้รับความเหนียวจากการชุบน้ำมัน เป็นการหน่วงอุณหภูมิในช่วงองศาคมของมีดที่ต่างกัน มีดที่ได้ก็จะไม่บิดงอนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำเพื่อหยุดอุณหภูมิ หมกขี้เถ้าเพื่อให้มีดคลายความร้อนอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่ากันมีดจะยาวเกินไป ไม่พอดีกับด้ามที่เรามีอยู่ จึงต้องตัดและแต่งกันเล็กน้อย
อันนี้ไหม
เมื่อเลือกตอไม้ไผ่ได้แล้ว ก็นำตอนั้นไปเผาเพื่อกำจัดรากฝอย และทำให้ไม้ไผ่หดตัวเต็มที่ค่ะ ทาน้ำมันเครื่องเคลือบผิวไว้ นำไปย่างเพื่อให้น้ำมันซึมซาบลงในผิว เพิ่มความสวยเข้ม และป้องกันแมลงกินไม้ ซึ่งน้ำมันนั้นก็คือส่วนที่เหลือจากการชุบมีดนั่นเองค่ะ หากเก็บรากแก้วให้หมด มิเช่นนั้นมือของคนใช้งานอาจจะถูกรากไผ่ทิ่มแทงเอาได้ ส่วนไหนที่เกินออกมาก็ตัดทิ้งไปเพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนที่เป็นคอมีด เราจะใช้คอทองเหลืองซึ่งหาง่ายที่สุดในขณะนั้น วิธีการประกอบด้ามมีดของพี่ช่าง คือจะติดตั้งคอทองเหลืองและเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนที่จะเจาะรูใส่ด้ามค่ะ ดอกสว่านดอกแรกใช้เพื่อเจาะนำ
จึงหยิบเอาดอกที่ 4.5
ขี้เลื่อยจากการเจาะจะสะสมอยู่ในด้ามมีดจนเต็ม และมีโอกาสสูงที่จะทำให้ไม้ฉีกขาดขณะเจาะ เพื่อเป็นการระบายขี้เลื่อย และลดโอกาสการแตกของไม้ ก็อย่าลืมขยับมือเข้าออกขณะเจาะด้วยนะคะ พอรูด้ามมีดมีขนาดใกล้เคียงกับกันแล้ว ก็นำกันมีดร้อนๆเสียบตามลงไปได้เลย ที่เห็นพี่ช่างกำมีดร้อนๆด้วยมือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาหนังเหนียวนะคะ แต่มีการพรมน้ำใบมีดเพื่อลดความร้อนอยู่เสมอ
จะไม่ให้ยอมให้น้ำโดนกันมีดเป็นอันขาด เพราะมันจะเป็นเหมือนการชุบแข็งกันมีด เวลาใช้งานมันก็จะมีโอกาสเปราะ
ผสมกาวอีพ็อกซี่สำหรับใช้ติดด้ามมีดกับกันมีด จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้กาวแห้งไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงค่ะ ฝักมีดก็เลือกเอาตอไผ่ที่เกิดอยู่หน้าบ้านค่ะ ไผ่สดที่นำมาใช้ก็ต้องทำให้แห้งเสียก่อน โชคดีที่เตาตีมีดยังคงเหลือถ่านและมีความร้อนคุกรุ่นอยู่ จึงนำไปย่างทิ้งไว้จนกว่าถ่านไฟจะมอดไปเอง การย่างในรอบนี้จะย่างเพื่อทาน้ำมันค่ะ และเป็นน้ำมันชนิดเดียวกันที่ใช้กับด้ามมีด จะขัดด้านในของฝักมีดให้เรียบ ก็ต้องมีที่ขัดกระดาษทรายหน้าเรียบค่ะ โดยพี่ช่างประยุกต์เอาแผ่นไม้เรียบ กระดาษทรายสายพาน และเศษไม้มาคัดให้กระดาษทรายตึง เมื่อดีดแล้วเสียงตึงแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ดินสอแรงเงาให้ทั่วแล้วนำไปขัด หากขัดแล้วรอยดินสอที่แรงเงาไว้หายไป นั่นก็แสดงว่าไม้ไผ่เรียบเสมอกันแล้ว เมื่อขัดลบคมฝักมีดและเก็บรอยกาวอีพ็อกซี่ที่ด้ามมีดแล้ว ก็มากำหนดเส้นสันมีดกันค่ะ แม้ฝักมีดไม้ไผ่จะหาง่าย แต่วิธีในการเซาะร่องนั้นไม่ง่ายเลยค่ะ ความยากในการเซาะร่องฝักไม้ไผ่ คือไม้ไผ่จะมีความเรียบนูนไม่เสมอกันใช่ไหมคะ ยามเซาะร่องไม้ก็จะกลิ้งตัว วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ คือการตะแคงเซาะร่องนั่นเอง แต่ก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น คือการนำชิ้นงานไปวางไว้บนผ้านวมที่ชุ่มน้ำ แล้วผ้านวมก็จะโอบรับไม้ไผ่ไว้เป็นอย่างดี ไม่ทำให้ไม้ไผ่กลิ้งไปมาในขณะเซาะร่อง เก็บขอบฝักมีดเพื่อให้มีขนาดเล็กลงและง่ายในการจัดเก็บค่ะ ส่วนการลับคม อันดับแรกก็จะเปิดคมด้วยหินเพชร ลับละเอียดอีกระดับด้วยหินโป่ง ทว่าหินโป่งก้อนนี้ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว จึงต้องขูดผิวออกก่อนค่ะ ปกติแล้วพี่ช่างจะลับคมด้วยหินน้ำมันเป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่หาไม่เจอก็เลยต้องพึ่งกระดาษทรายเบอร์ 2000 ซึ่งก็ใช้งานได้ดีเช่นกันค่ะ กรรไกรตัดกิ่งเล่มนี้ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุดแล้ว แม้ในวันนี้จะสิ้นสภาพจากการเป็นกรรไกร แต่ก็ยังเหลือใบเอาไว้ให้เราได้นำมาทำเป็นมีดครัว พี่ช่างเห็นดังนั้นก็รู้สึกสะเทือนใจยิ่งนัก จึงได้แต่งกลอนไว้อาลัยให้กับเจ้ากรรไกรค่ะ เจ้ากรรไกรตัดหญ้าในครานั้น แม้ว่าเจ้าไร้ฝันและฝักใฝ่ เพราะเจ้ามีเพียงตัวไร้หัวใจ อุทิศตนรับใช้ไปทั้งตัว วันเวลากร่อนแกล้งจนแปลงเปลี่ยน สนิมไวไหวเวียนปรับเปลี่ยนขั้ว จากกรรไกรคงได้เห็นเป็นมีดครัว เจ้าอย่ากลัวงานใหม่ในคมเดิม สำหรับมีดคมด้านเดียวเล่มนี้ เหมาะกับการใช้ในงานครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหั่น การซอย หรือการแล่ก็ทำได้ดีทั้งนั้น เครื่องครัวไทยตะไคร้ข่าต้องมาพร้อม ทั้งหัวหอมพริกขี้หนูของคู่สวน จะต้มหมกนึ่งคั่วยั่วหอมยวน เครื่องไทยล้วนหอมกลิ่นแผ่นดินไทย วัตถุดิบครบครันแบบนี้ เห็นทีต้องนำไปทำต้มแซ่บเสียแล้วค่ะ